คุณเคยสังเกตเห็นว่าขายตรงทำอะไรเหมือนๆกันแบบนี้ไหม หาคนสมัครสัก สาม สี่ หรือแม้แต่ ห้า คน แล้วคุณจะได้รับของฟรีมากมาย แต่ต้องหลังจากที่คุณทำตามขั้นตอนง่ายๆมากมายแบบนี้ ต่อจากนั้นคุณก็เริ่มคิดว่าโอกาสนี้มันช่างดูคล้ายกับสมการคณิตศาสตร์อันแสนยุ่งเหยิง ผมรู้ ผมเคยเวียนหัวกับตัวเลขพวกนี้มาแล้ว คืองงว่าเราจะให้เริ่มตรงไหน ดูแล้วช่างน่าท้อใจ แต่จะดีไหม ถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ ลองคิดดูสิ ถ้ามันไม่มีแบบนี้ ไม่มีการแนะนำเพื่อน ห้า หรือ สาม คนเพื่อรับของฟรี ง่ายๆ แค่แนะนำ Preferred Customer สอง คน แล้วคุณจะได้รับเงินสด ห้าสิบ เหรียญ สินค้าตัวอย่าง สิบ ชิ้นฟรีสำหรับแจกให้ผู้มุ่งหวัง รวมถึงพร้อมฟังหรือยัง คุณสามารถทำโปรโมชั่นแบบนี้ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่จำกัด ผมรู้ นั่นเป็นตอนที่ผมเริ่มสนใจฟังเหมือนกัน ขอผมทวนหน่อยนะ นั่นหมายถึงการได้รับสินค้าตัวอย่างสำหรับแจกฟรีไม่มีสิ้นสุด ผลิตภัณฑ์ฟรีสำหรับตัวคุณ และเงินสดตลอดไป ทีนี้เรามาดูซิว่ามันเป็นอย่างไร และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วนี่เป็นไปได้จริง ๆ หรือ ไม่มีลูกเล่น แค่แผนธุรกิจเรียบๆง่ายๆ ที่มาพร้อมกับตัวเลขง่ายๆ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ลอง Google ดู กลายเป็นว่าหลังจากที่ลองค้นหาข้อมูลออนไลน์แล้ว ผมคิดว่าคนที่คิดโปรโมชั่นนี้ อันที่จริงแล้วเป็นสุดยอดนักคณิตศาสตร์ เรียกว่าอัจฉริยะ เพราะนี่คือสิ่งที่ทำได้จริง และให้รายได้มากจริง ๆ จากแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ไม่เหมือนที่อื่น และนี่คือรายละเอียด แนะนำ Preferred Customer สอง คน ซึ่งคนหนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้ายและอีกคนหนึ่งจะอยู่ฝั่งขวาโดยอัตโนมัติ ในตอนนั้นคุณจะได้รับเงิน ห้าสิบ เหรียญสหรัฐบวกด้วยเซรั่มสองขวดสำหรับตัวคุณเอง พร้อมกันนั้นคะแนนจะขึ้นไปที่ upline ห้าสิบห้า คะแนน ซึ่งทำให้คุณคงสภาพในเดือนนั้น ทีนี้หลังจากนั้นทุกสองคนที่แนะนำเข้ามา คนหนึ่งจะไปอยู่ฝั่งซ้ายและอีกคนฝั่งขวา และคุณจะได้รับเงินโบนัส ห้าสิบ เหรียญทันที แต่คราวนี้คุณจะได้ตัวอย่างเซรั่มฟรี สิบ หลอด พร้อมด้วยโปสการ์ดส่งเสริมการขายไว้ให้คุณใช้ส่งต่อคนอื่น ห้าสิบห้า คะแนนยังคงขึ้นไปที่ upline และนี่คือโปรโมชั่นที่ดีที่สุด ทำซ้ำได้ไม่มีที่สิ้นสุด มาดูกันซิว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ เป็นบริษัทนวัตกรรมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ที่ส่งออกสินค้าไปยังกว่า แปดสิบสี่ ประเทศ ชื่อของบริษัทคือ Jeunesse ผลิตภัณฑ์ของบริษัทประกอบด้วย Youth Enhancement System สาม ส่วน หรือ Yes ซึ่งทุกอย่างเป็นไปได้ และดูอ่อนเยาว์พร้อมรับรายได้ในการทำงานง่ายๆนี้ตลอดไป ผู้นำทางด้านเทคโนโลยี Stem Cell วิทยาการที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ซึ่งขณะนี้ได้ส่งออกสินค้าไปยังกว่า แปดสิบสี่ ประเทศ และถ้าคุณเป็นเหมือนอย่างผม ไม่ใช่พวกนักขาย และก็เคยมีปัญหาในการสร้าง downline ของตัวเองมาแล้ว ย้ายจากบริษัทนั้นไปบริษัทนี้จนกระทั่งตอนนี้ กับแผนนี้ที่ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว รับผลิตภัณฑ์ฟรีแจกตัวอย่างสินค้าฟรี รับรายได้ ทำซ้ำ ไม่จำกัด ด้วยเหตุผลทั้ง สี่ ประการนี้ทำให้ Jeunesse เป็นสุดยอดในวงการตัวจริง เพราะ Jeunesse ได้สร้างแผนงานขายตรงที่เข้าใจง่ายที่สุด และทำได้ง่ายที่สุดที่หาไม่ได้จากที่อื่นสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดติดต่อบุคคลที่ส่งวิดีโอนี้มาให้คุณ หรือค้นข้อมูลออนไลน์ได้ที่ jeunesse forever dot com แล้วพวกเขาจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะเวลาของผมมีค่า ผมจึงต้องการแค่เรื่องง่ายๆ และนี่คือเรื่องง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา ร่วมงานกับผมสิครับ